Only got one life, then I'ma live it up. I want the best shit. I'm stacking chips, I'm fired up, fired up, fired up, fired up. I'm fired up, fired up, fired up, fired up. We're spending euros.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Yes I Am Special ที่จะรวมเรื่องราวเด็ดๆ ดีๆ เกี่ยวกับตลอด 1 ปีที่รายการของเราทำมากว่า 50 เทปค่ะ
ครับผมอาทิตย์นี้ครับเราออกนอกสตูดิโอเราครับสตูดิโอส่วนตัวเราวันนี้เรามาอยู่ในร้านของน้องจอย
ไม่ใช่จอยนี่นะ คือจอยนี่จอยนี่
อันนี้คือจอยสวยคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะครับนี่คือจอยสวยนะครับไอ้นี่คือจอยโก
อันนี้จอยสวย
กล่องงาม
กังนะครับ
ดูสิ ดิฉันจะตัดภาพจอยกับจอย
ดูดิ
ความเปรียบเทียบมันเห็นอย่างชัดเจน ต้องเอาแกมาบังกลางเห็นไหมเดี๋ยวมันจะแบบตัดกันเกินไป
วันนี้ มันต่างไปไหม
มา
ใช่จอยดูสิจอยไม่ทักเลยหน่อยหรอว่าวันนี้ฉันสวยเห็นไหมเสื้อก็สวยกระโปรงก็สวยหมวกก็สวย
ดูสายตาดูสายตาเหยียดหยาม เหรอ
ๆแต่คนแบบ
คือวันนี้แป้งก็จะ
สวยนะ
drop ไปว่าเจ้าของร้านสวยกว่า
นั่นเนี่ย นะครับวันนี้เราอยู่ในร้านของน้องจอยครับน้องจอยครับร้านชื่อร้านอะไร
ร้าน N&N ค่ะอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินค่ะ
ครับ
อยู่ตรงอเวนิวตรงโชว์รูมซูซูกิค่ะ
อ๋อตรงข้ามกับโชว์รูมซูซูกิ
ใช่
ถ้านึกไม่ออกเงยหน้าดูซูซูกิครับแล้วหันหลังมาครับ
โอเค
ดิฉันว่านะร้านนี้ใครมาก็เจอเพราะว่าเจ้าของร้านสวยมาก
อืม
คุณมองดีๆฉันเพื่อว่าเพื่อนดิฉันเป็นแอนทองประสม
อืม
เออ
อืม
จริงจริง
จริงปะจริงปะ
ผสมแต่ผสมมาเยอะ
แล้ว
แต่ผสมมาเยอะ
นะ
อะไรนะผสมเยอะไป
เล่นเองอันนี้เจ้าตัว
ผสมเยอะไปเลยแบบ
เล่นเองร้านขายอะไรยังไงบ้างครับร้านนี้
เล่นเอง
ก็จะเป็นสินค้านำเข้าจากลอนดอนนะคะ จะเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า
ครับ นำเข้านี่คือเดินไปเลือกเอง
เลือกเองด้วยแล้วก็จะมีพวกแอร์โฮสเตสนะคะมาส่ง
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าเราก็สเปคของไปเพราะ
ใช่ประมาณ
อืม
ว่าชุดเนี่ยถ้าใครได้มาดูของหรือได้เข้ามาอย่างที่แป้งเข้ามา
นั้น
คือเสื้อผ้าแบบสวยอะ
ก็
สวยสวยและดูดีอะแต่ราคาแบบโอเค
ต้องบอกงี้ว่า ไม่ใช่ของก๊อปนะคุณผู้ชม
เออนี่ของจริงนะ
ของจริงจริงๆด้วย
อันนี้ของก๊อฟเนี่ยอันนี้ของก๊อฟ
ฉันมีกรอบฉันมี limited
เนี่ยอันนี้ เป็น limited ยังไง
เอา
แกเป็น limited ยังไง
เอา
ผลิตผิด
โอ้ limited คือ
คือผลิตผิดไง
แล้วเขาไม่ผลิตแล้ว
มันไม่มีอะไรก็มันผลิตผิดมีตำหนิไง
อย่างแว่นเนี่ยมันเป็น limited เพราะว่ามันผลิตมาจำนวนจำกัด
อืม
แต่อันเนี้ย
ผลิตผิด
ผลิตผิด
ผลิตผิดก็เลยเป็น limited เพราะหาไม่ได้อีกแล้ว
พอเหอะเริ่มหมดแล้ว
เพราะเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเทปต่อไปเนี่ยเราไปดูเทปอะไรกัน สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ โอ้โห
วันนี้เราเดินทางมาถึงที่นครนายก
ฝั่งที่เรายืนอยู่เป็นฝั่งภูเขางามรีสอร์ทแล้วก็ฝั่งนู่น
ครับ เราเรียกว่าภูเขางามพาโนรามาฮะ
ยังใช้ เด็กเนิร์ดอะค่ะ ไปนวดกันเลยค่ะ
หลังจากเราไปติดตามกิจกรรมยามว่างของบรรดาสาวๆ Idol Plus ครับ ตอนนี้ผมคิดว่าได้เวลาแห่งการกินนะครับ
พี่แพรวพี่โป้เขากำลังปลื้มอยู่อ่ะดูดิแอบใส่
อร่อยไหมครับคุณ
ดูเอาเองแล้วกันค่ะ <laughs> อย่าถามเลยกำลังจะถามว่ามีอีกไหม
เทปที่ 16 แล้วใช่ไหมเทป 16 ครับ เราไปภูเขางามรีสอร์ทครับที่นครนายกครับ กับปาร์ตี้ส่วนตัวในสระว่ายน้ำส่วนตัวหลังบ้าน
ใช่ อันนี้กระซิบนะคะว่าเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยลงน้ำตั้งแต่4 โมงเช้าตี 2ไอดอลพาร์ทยังไม่ขึ้นเลย ถ่ายเสร็จตั้งแต่3 ทุ่ม
แช่กันตัวเปื่อยอยู่ไหม
ถ่ายเสร็จตั้งแต่3 ทุ่ม
เอาโอเค จอยก็ไม่ได้ไปเหมือนเดิม
จอยก็ไม่ได้ไป แล้วถัดมาค่ะ เทปถัดมาคือเทป
เทปถัดมาเป็นเทปนครปฐมครับ
ใช่อุ้ยอันนี้ไป
เราไปตลาดน้ำลำพญา
ใช่ แล้วก็ไปขับเจตสกี
อะไร
ผัดปลาไหลใส่นมสด
อ๋อที่ขึ้นชื่อ
ถูก
นั่นแหละ
นั่นเอง
ต้องเป็นปลาไหล
เป็นที่มาของปลาไหลใส่นม
ใส่นมของน้องแพรวาไปดูกันค่ะ
ไปดูกันครับ ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับพี่ชายใจดีคนหนึ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมขจรเกียรติในพัฒน์โพไข่ครับ เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลลำพญาครับ
พี่อย่าสงสัยครับวันนี้พิธีกรผมจะเยอะมากมายนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าน้องปรับแป้งไม่อยู่พิธีกรหลักไม่อยู่นะครับเราก็เลยเอาน้องๆอีก4คนมาช่วยนะครับบ้านพี่นะครับถ้าผมเดินสำรวจเนี่ยครับมีพืชผักสวนครัวปลูกกันเยอะมากคือแบบทุกอย่าง
ครับ
perfect หมด คงไม่มีใครมาทำพืชผักสวนครัว
อันนี้ทำพืชผักสวนครัวได้ perfect สุดแล้วครับ ถั่วฝักยาวสีม่วง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนทั่วไปเนี่ยแต่ว่า จะสีต่างกันนะฮะแต่ก็อร่อยครับครับที่นี่เป็นสังคมเกษตรนะฮะเรามีเกษตรกรมากนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นคนไทยผสมคนจีน
อืม ครับ
นะฮะกินได้
เห็นว่าวันนี้นี่มีปลาให้กิน
มีปลาไหลฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะผัดเผ็ดปลาไหลให้ทาน
ไม่ธรรมดาค่ะ
ไม่ธรรมดาคือน้ำมันเต็มมากนะฮะ
นะฮะอันนี้คือเนื้อปลาไหลสดนะครับพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะใช้กับ
พริก
ผัดกับพริก
ผัดพริกแกงปลาไหล
ที่เขาติดใจกับเรื่องนม
ใส่นิดหน่อยนะเราจะไม่ใส่ไอ้น้ำตาลนะในนมเนี่ยมันหวานอยู่แล้ว อันนี้เราไม่ต้องล้างนะเพราะว่าฝนตกบ่อย ที่ขาดไม่ได้เลยนะใบมะกรูดนะฮะแล้วก็พริกเนี่ยนะครับอันนี้ต้องใส่ นะฮะเด็ดไปเรื่อยๆน้องรักไม่รักก็เดี๋ยวดูใบสุดท้ายนะ
หอมมากเลยอ่ะ แบบคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้กลิ่นนะคะแต่ดูจากหน้าตาคนทำแล้วก็หน้าตาอาหาร รู้สึกว่าปลาไหลนมจะเยอะไปค่ะเนี่ย
หมายถึงนมที่ใส่ในนี้หรือว่า
ใช่ค่ะนมที่ผู้ใหญ่บ้านเขาใส่เมื่อกี้ค่ะ
ใครเป็นผู้ใหญ่บ้านคะแพร
เปรี้ยวสะใจปลาไหล ลาดูแล้วเครื่องแกงน่าจะเยอะมาก
นม
อ๋ออร่อยฮะคือเหนียวกรุบ
กรุบนี่เคี้ยวกระดูกไปเปล่า
เนี่ยเจ๊ เฟรมก็มีให้ดู เจ๊ก็ตกเฟรมตลอดเลยนี่คุณผู้ชมมาบอกว่าผมตั้งกล้องนะแล้วผมก็หันมอนิเตอร์กลับมาให้มันเห็นกันว่าเฟรมมันเป็นยังไงนะมันก็ไม่ได้ดูกันเลยมันก็ตกเฟรมตลอด
สังเกตว่าหลายคนคงงงว่าเอ๊ะทำไมรายการเราภาพถึงบางทีก็เหมือนคนถ่ายเองอาจจะไม่ได้เซตสวยงามอลังการเราจะบอกค่ะว่ารายการเดี๋ยวนี้ทำง่ายจริงๆด้วยอุปกรณ์จากโซนี่
ครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับปีหน้าโซนี่ออกใหม่ครับเป็นโซนี่รุ่นใหม่เป็นพัฒนาจาก NEX C3 นะครับก็จะความละเอียดสูงขึ้น
มันทำให้จอยดูเป็นคนสวยอ่ะ
ทำคือแสงสีทำให้ผีกลายเป็นคนได้กล้องเทปก็ทำให้จอยสวยได้
บอกแล้วว่าเป็นคนขึ้นกล้องพูดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นคนขึ้นกล้อง
ขึ้นกล้องคือ
ขึ้นอยู่กับกล้อง
เทปต่อไปเป็นเทปเลข13ครับ
อุ้ยอันนี้เลขอาถรรพ์
อุ้ยนี่เขาอยู่
ใช่จอยยืนมาตัวอ้วนๆบวมๆ
ก็เช่นเดิมครับเดี๋ยวเทคนิคทางการตัดต่อก็จะทำให้เห็น before after นะครับ
เฮ้ยวันนี้มันสวย before after ไม่ได้เฮ้ย ไอเทป13ก็ใส่ชุดสีขาวนี่ที่สดสโม
ก็บวมๆหน้าแป้นๆไหม
เทปแรกๆเนี่ยจอยยังเซ็กซี่อยู่ไปดูกันว่าจอยเซ็กซี่ยังไง
จริงเหรอ
จริงๆถ่ายกับรถแล้วก็เต้นอย่างนี้เลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วกลับมาอีกแล้วครับนี่รายการ Hangover Plus ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้เอาดิฉันมาตากแดดอีกแล้ว
คือวันนี้ไอ้วันที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยครับ มันเป็นวันศุกร์ 13 นะ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีธีมเด็ด ๆ ว่าความเชื่อและอาถรรพ์ของวันที่ 13 หรือเลข 13 เนี่ยเขามีความเชื่อยังไง เราเลยมาอยู่กับรถ
แล้วก็เป็นรถเมล์สาย 13 ด้วย
ชื่อฝนค่ะ
ชื่อน้องฝนเฮ้ยมานี่เขาต้องมีสองพยางค์
ชื่ออะไรดีคะ ฝนฝนค่ะ ไม่เอาดีกว่าค่ะ ฝนกดค่ะ เอาไม่เอาดีกว่าค่ะ
ชื่อจอยค่ะ ตอนนี้กำลังทำผมอยู่นิดนึงก็ไม่อยากหันมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวช่างอาจจะเอาที่หนีบเนี่ยเคาะหัวได้ <laughs> เอาล้อเล่นนะพี่เขาใจดี
เขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อเสร็จ พี่คะอย่าเพิ่งไล่หนูกลับค่ะ ขอเวลาหนู5 นาทีหนูขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งแต่งหน้าเลยค่ะทำผมติดขนตาปลอมทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาปุ๊บ โอ๊ยตายแล้วน้องฝนเครื่องสำอางเปลี่ยนผีเป็นคนได้นะคะ แรงมาก
แรงมาก
มันมีประสบการณ์ไม่ดีอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการต่อผมคือว่าวันนั้นนอนอยู่แล้วก็นอนตะแคงใช่ป่ะ แล้วก็ฝันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แต่พอเหมือนจะตื่นขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยลุกไม่ขึ้นอ่ะ เออหันแบบไปทางขวาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเริ่มจะท่องสวดมนต์ในใจแล้ว แต่ว่าเอ๊ะอีกนิดนึงขอขยับแรงกว่านี้อีกนิดนึงก็ขยับแรงปุ๊บเริ่มเจ็บหัว
เพราะอะไรคะ
ตัวเองนอนทับผม
รถคันไหนที่ช่างไทยซ่อมได้
ก็เราก็ซ่อม
เราก็จะซ่อมด้วยช่างไทยเพราะจริงๆแล้วช่างไทยค่อนข้างมีฝีมือสูงนะครับ
ครับ
ลองมาดูครับเพราะว่าจริงๆเรามีความสุขความอบอุ่นให้ทุกคนอยู่แล้ว นะครับ
เราไปติดตามบรรยากาศปาร์ตี้วันศุกร์ 13 ของสดสโมที่นี่ดีกว่าครับ ว่ามันแค่ไหนดีกว่าครับ
Burn it up. 1 2 1 2, the place to be. Burn it up. Let's go.
อ่ะเทปนี้ครับเราก็ไปเจอกับพี่น้องในก้านคอคลับเราเหมือนเดิมครับ
อันนี้ขำจำได้ไหมที่ไป Summer Fest เดินเป็นกิโล เพื่อไปฟังบูดาเบสต์เพื่อไปฟังก้านคอคลับ
จำได้จำได้
นะครับเดินเดินจากเขาตะเกียบนะครับ ลงไปหา
เขาเกียบอะ
เขาเกียบเขาเกียบ
ก็ไปเจอน้องเขาเกียบเลยครับ
ใช่ อันนี้เป็น
แล้วแล้วเทปนี้นะครับเป็นเทปแรกและเทปเดียวที่เราเห็นจอยใส่บิกินี่
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่เคยให้มันใส่อีกเลย
คือหลังจากนั้นเนี่ยตากล้องแบบว่าตามีปัญหา
ตากล้องบอกว่า น้องจอยครับ อย่าพยายามอะไรอย่างนี้อีกเลย และเราก็เห็นด้วยคือเราไม่เคยพยายามให้จอยแต่งตัวเซ็กซี่อีกเลย
ถูก เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะถ้าใครมีกล้องตั้งกล้องแล้วเตรียมอัดภาพใครมีกล้องดิจิตอลหรือกล้องอะไรก็ตามเตรียมถ่ายไว้เพราะนี่จะเป็น
เทปอาถรรพ์
ถูกเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่จอยจะใส่บิกินี่ไปดูค่ะ
คุณผู้ชมครับเคยนั่งกินข้าวตรงนาเกลือไหมครับ กินไปมีนาเกลือไปนะฮะ สาวๆผมเนี่ยเป็นกันทุกเทปครับ กินทุกที่ที่ วันนี้เรายังคงอยู่กับน้อง
จอยค่ะ
ครับ
คนค่ะ
เดี๋ยวผมจะอาสาพาคุณผู้ชมไปดูที่จุดสำคัญนะฮะ จริงๆแล้ววัดนี้ค่อนข้างกว้างนะแล้วก็มีหลายๆมุมที่ ก็ไปทำบุญกันได้นะครับ เราเดินมาถึงสถานีรถไฟหัวหินแล้วนะฮะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็ไม่ไกลจากอนุสาวรีย์ผลกิ่งเพชร
เดินมาได้จริงๆประมาณ50 เมตรเองนะครับ
พอเดินมาก็จะเจอกับสถาปัตยกรรมสวยๆแบบวิกตอเรียแบบนี้
คือบรรยากาศเนี่ยคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันริมหาดเขาตะเกียบฮะ
จับเอาเธอนั้นไปลอยทะเล ก็กลัวเธอนั้นจะจมทะเล
ดีเจสไปเดอร์มังเก เก่าโตอากงอามาลุงปาถึงอาเซ่
นี่นะครับเมื่อกี้เป็นผลงานก็มีถ่ายหนังด้วยกัน
เมื่อกี้แค่ปล่อยคุณผู้ชมไปดูเทปของเราเก่าๆที่เราถ่ายทำกันมาประทับใจไหมคะอันนั้นยังเป็น Hangover Plus อยู่กลับมาอีกทีจอยเสียเงินแล้ว
กำลังจะควักตังค์จ่าย อันนี้อ่ะ
แน่ชัดเจนว่า
เดี๋ยว
ชัดเจน
1,100 บาทนี่ได้หมดเนี่ย10 วง
On the floor, party people on the floor, on the floor, on the floor, party people on the floor, party people on the floor, party people on the floor. Get your back up off the wall.